สวัสดีครับคุณผู้ฟัง สถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ช่วงนี้มาติดตามรับฟังภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันครับ เมื่อเร็วๆ นี้กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยสำนักงานพัฒนาภาค 4 ส่วนหน้า จัดชุดส่งเสริมอาชีพจังหวัดปัตตานี เข้าพบปะสมาชิกกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อ นทพ. เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานของประธานกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อ นทพ. โดยติดตามลูกโคเกิดสายพันธุ์ลีมูซิน เพศผู้อายุ 6 เดือน พร้อมให้แนะนำวิธีการเลี้ยงโค รวมถึงการสังเกตอาการของโรคที่เกิดกับโค พร้อมวิธีการป้องกันให้กับนางเนย มาอินจร กลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อ นทพ. กลุ่มยะหริ่ง บ้านยาว ตำบลปิยามุมัง อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี และนี่คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ